สวัสดีค่ะ ดิฉันนักกายภาพบำบัดพรสิริ พิพัฒน์กษีระ จากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราพูดถึงการขึ้นเขาอย่างไรไม่ให้เขาพัง ทุกท่านสามารถชมคลิปย้อนหลังได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะมาพูดกันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการเตรียมตัวอย่างดีในการขึ้นเขาหรือว่าขึ้นบันไดหลายๆขั้น แต่ก็อาจจะมีบางท่านนะคะที่มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหรือบริเวณข้อต่อต่างๆ เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรกันดี ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน แต่จะมีอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ หากท่านมีอาการเจ็บปวดหรือเมื่อยล้าบริเวณกล้ามเนื้อหรือบริเวณข้อต่อ ภายหลังจากการลงเขามา 24-48 ชั่วโมง ให้ใช้เป็นการประคบเย็นด้วยแผ่นประคบเย็นนะคะ หรือใช้ถุงพลาสติกใส่น้ำแข็งและมัดปากถุงให้แน่น ห่อด้วยผ้าขนหนูอีกชั้นหนึ่ง นำมาประคบบริเวณที่มีอาการ 15-20 นาที ทำซ้ำวันละ 2-3 รอบค่ะ ติดต่อกัน 2-3 วันนะคะ ขณะทำจะรู้สึกแค่เย็นสบาย หากมีอาการปวดมากขึ้น ให้หยุดทำทันทีค่ะ ในการประคบเย็นจะช่วยลดอักเสบของบริเวณกล้ามเนื้อและก็เอ็นได้ค่ะ ถ้าหลังจาก 48 ชั่วโมงไปแล้วยังมีอาการปวดอยู่ แต่ต้องไม่มีอาการบวม แดง ร้อนนะคะ ท่านสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นการประคบอุ่นแทนได้ โดยใช้เป็นแผ่นประคบอุ่นไฟฟ้า หรือแผ่นประคบอุ่นอื่นๆ นำมาประคบบริเวณที่มีอาการ 15-20 นาที ทำซ้ำแค่วันละ 1-2 รอบเท่านั้นนะคะ ติดต่อกัน 2-3 วัน ขณะทำจะรู้สึกแค่อุ่นสบายเท่านั้น อย่าให้ร้อนจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ผิวหนังพองได้ค่ะ ในการประคบอุ่นจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือด และทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวค่ะ นอกจากการประคบเย็นหรือการประคบอุ่นนะคะ ก็ยังมีวิธีการดูแลตัวเองเพิ่มเติมอีก นั่นก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่มีอาการบาดเจ็บหรือมีการตึงตัวค่ะ เพื่อทำให้เกิดการผ่อนคลายและก็ลดความเกร็งของตัวกล้ามเนื้อนะคะ ขณะทำเราควรทำช้าๆค่ะ และความรู้สึกขณะยืดเหยียดควรเป็นแค่ความรู้สึกตึงเท่านั้น หากมีอาการเจ็บ ปวด หรือชา ให้หยุดทันทีนะคะ ส่วนเราจะมีท่าอะไรมาฝากกัน พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เริ่มจากท่านอนคว่ำ ศอกยันตัวขึ้น จากนั้นงอเข่าพับขาไปทางด้านหลัง โดยใช้มือจับบริเวณข้อเท้า ออกแรงดึงให้ส้นเท้าชิดก้นมากที่สุด ขณะทำจะรู้สึกตึงบริเวณหน้าขา หากมีอาการเจ็บหรือปวดเพิ่ม ให้หยุดทำทันที นับค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นพักโดยวางเท้าลงกับพื้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แล้วจึงสลับทำอีกข้าง ท่าที่ 2 ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกในท่านอน เริ่มจากท่านอนหงาย งอเข่างอสะโพกข้างหนึ่งขึ้น โดยใช้มือสอดใต้ข้อพับเข่า จากนั้นกอดเข่าชิดอกในแนวตรง ให้ค่อยๆออกแรงช้าๆเท่าที่ทำได้ โดยที่ขาอีกข้างวางราบแนบกับพื้น ขณะทำจะรู้สึกตึงที่บริเวณสะโพกข้างที่งอเข่า หากไม่มีอาการตึง ท่านสามารถออกแรงดึงเข่าให้เอียงไปยังไหล่ด้านตรงข้ามได้ หากมีอาการเจ็บหรือปวดเพิ่ม ให้หยุดทำทันที นับค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นพักโดยให้วางขาลงราบกับพื้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แล้วจึงสลับทำอีกข้าง ท่าที่ 3 ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกในท่านั่ง เริ่มจากนั่งเก้าอี้ ตัวตรง เท้าทั้งสองวางราบกับพื้น ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาวางพาดบนขาอีกข้าง คล้ายท่านั่งขัดสมาธิ หรือท่าไขว่ห้าง จากนั้นให้ก้มตัวลงเท่าที่ทำได้ จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อสะโพก หากมีอาการเจ็บหรือปวดเพิ่ม ให้หยุดทำทันที นับค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นพักโดยยืดตัวขึ้นตรง วางขาลงกับพื้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แล้วจึงสลับทำอีกข้าง ท่าที่ 4 ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เริ่มจากท่ายืนตรง ยกขาพาดบนเก้าอี้ กระดกข้อเท้าขึ้น เข่าเหยียดตรง จากนั้นก้มตัวลงเท่าที่ทำได้ จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หากมีอาการเจ็บหรือปวดเพิ่ม ให้หยุดทำทันที นับค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แล้วจึงสลับทำอีกข้าง ในกรณีที่ทรงตัวได้ไม่ดี อาจปรับเป็นท่านั่งบนพื้น เหยียดขาตรงแทนได้ ท่าที่ 5 ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง เริ่มจากท่ายืนตรง มือเกาะกำแพงหรือเก้าอี้เพื่อความมั่นคง ก้าวขาข้างที่ต้องการยืดไปทางด้านหลัง ปลายเท้าชี้ตรงไปทางด้านหน้า ส้นเท้าติดกับพื้น เข่าเหยียดตรง จากนั้นให้งอเข่าที่อยู่ทางด้านหน้า จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องของขาที่อยู่ทางด้านหลัง หากมีอาการเจ็บหรือปวดเพิ่ม ให้หยุดทำทันที นับค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แล้วจึงสลับทำอีกข้าง ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อควรค่อยๆทำ และถ้าหากมีอาการเจ็บ ปวดหรือชา ให้หยุดทำทันทีค่ะ และหากท่านดูแลตัวเองตามวิธีที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ประมาณ 4-5 วัน อาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำเลยนะคะ ให้ไปปรึกษาแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัด เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและรักษาต่อไปค่ะ ส่วนครั้งหน้าเราจะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ไปด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ ส่วนคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมส่งต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ